หลังจากที่ทำทางเสร็จเรียบร้อยก็ มาโยกขี้ตมออกครับผม ให้พ้นแนวของเราครับเนาะ เราจะปั้นแนวครับผม แต่ต้องดึงขี้ตมออกก่อนครับ จะเจาะให้ถึงดินข้างล่างครับเป็นดินเหนียวครับผม แล้วก็จะมาพันปั้นคันกั้นน้ำครับ โอ้โหขี้เลนครับผมตรงนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ อยู่กับอาจารย์ก้องครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับผม โอ้ยงานเบาเกินการกล้องเนาะ เบาวิวเลยครับผม จกลงไปครับ เจาะให้ลึกครับ ยิ่งจกยิ่งมาครับขี้ตม อ่า อ่า ดันไปเรื่อยๆครับผลักไปเรื่อยๆครับ อ่า นี่ฮะขี้ตมนี่ดึงที่เดียวแต่ไหลมาเรื่อยๆครับไม่ต้องไป โยกหลายที่ครับเนาะ เจาะที่เดียวครับแต่ว่าดินนี่ไหลมาเรื่อยๆครับ มันไหลมาเองอัตโนมัติครับผม อ่ะ จะดูครับว่าจะลึกขนาดไหนถึงจะเจอดินเหนียวครับผม ต้องสู้ครับอดทนครับผม อดทนกับหน้างานแบบนี้อดทนกับสถานการณ์แบบนี้ครับ อืม จกขี้ตมจกไม่มียุบเลยครับเนาะ ว้ายืนใกล้ไม่ได้แล้วครับ จกไม่มียุบจกไม่มี หายเลยครับจกไปครับ พอจ้วงขึ้นไปครับเนาะจ้วงสุดบูมเลยครับไหลลงมาครับเออนี่ฮะ ต้องให้มันไหลต้องเจาะให้เรื่อยๆครับจนมันไหลมาให้หมดครับ เราสามารถถึงจะได้ดึงดิน เขาเรียกว่าดึงให้ถึงดินเหนียวได้ครับเนาะ อ้าวอ้าวอ้าว อืมอืม เออ ต้องค่อยขยับมาเรื่อยครับ ให้มันไหลออกมานี่ครับ ซี เอ็น จี ครับกับงานหมูหมูครับผม งานนุ่มๆงานอ่อนๆงานสบายๆครับงานแบบนี้ จ้วงเข้าไปครับ จะให้ดูครับการทำคลิปสิบนาทีนี้ จะรู้ว่าขี้ตมออกหมดไหม ได้เยอะเท่าไหร่ครับเนาะ จากการเริ่มขุดเมื่อกี้ครับอ่า มาดูกันหลายๆมุมครับ บรรยากาศเราอยู่ใต้เขื่อนครับหรือว่าอยู่ใต้ภูเขาครับตรงนี้เป็นล้อมรอบด้วยภูเขาครับเนาะ แล้วก็ พอตกเย็นหน่อยเมฆฝนก็มาครับเนี่ยฮะ ภาวนาก็จะเพิ่งมาครับอีกสักสองสามวันครับ ให้พอได้งานมั่งครับผม อืม อยากดูครับว่า จะถึง ดินแข็ง ลึกกี่เมตรกันครับ แต่ว่าเราตักก็ดินก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับเนาะ พอเราตักดินก็ไหลลงมาตาม ขี้ตมก็ไหลลงมา อ่ะ โอ้โห เราเจอแต่ของแข็งครับปีนี้ เจอแต่งานหินหิน ตั้งแต่เมษมีนามาแล้วครับ มีนาจนสิงหากันแล้วครับ เจอแต่ของดีเจอแต่ของหินครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าปีหน้าหรือว่างานต่อไปพวกเราจะเจองานแบบไหน เจ้านายจะได้งานดีหรือเปล่าให้พวกเราได้รับใช้ครับเนาะ จะได้มีโอกาส ทำงานสบายๆมั่งครับเนาะ ว่าพอได้ เหลือค่างวดบ้างครับเนาะอย่างนี้ตายครับผม เจอแบบนี้สักปีหนึ่งเนี่ยขาดทุนยับเยินครับ ยากครับผมถือว่ายากครับผมงานแบบนี้ อืม ไม่ได้หยุดจริงๆครับทีมงานขับขุดทั้งวัน อ่ะอ่ะอ่ะ ตักสิบนาทียังไม่ถึงดินเหนียวเลยครับผม มันเหนียวลงมาไม่ทันเลยครับพอเราตักออกไปในดินไหลลงมาครับเนาะ ดินโคลนไหลลงมาครับ ว้า อ๋อสู้สู้ครับทีมงาน ยังไงก็ต้องสู้ครับมาขนาดนี้แล้ว มันถอยไม่ได้แล้วครับถอยก็จบครับ